สวัสดีจ้าขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel วันนี้สิพามาเฮ็ดสามชั้นทอดน้ำปลา มา อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อ แล้วเราก็เอาเอามาหั่นเป็นชิ้น ชิ้นใหญ่เติบเด้อ เพราะว่าเวลาเราไปทอดน่ะ มันจะเล็กลง ทอดกรอบแล้วมันจะเล็กลงไง นี่แหละหั่นชิ้นประมาณนี้แหละจ้า
โอ้ยเกือบ เกือบเอานิ้วตัวเอง มีดก็บ่ค่อยคมดอก อันนี้แปดสิบบาทนะ ได้เยอะกว่าหอยอยู่ <laughs> ขำหอยแปดสิบบาท เขามีเทคนิคทอดว่าให้ น้ำมันกระเด็นเด้ เดี๋ยวรอ ติดตามรับชมเด้อ
เอาหมูลง ยังบ่ติดเตาเด้ เอาหมูลงก่อน เอาหมูลง เราก็เพิ่ม ความนัว เป็นผงนัวนิดนึง ผงนัวนิดนึงนะจ๊ะ เพิ่มความนัว มันจะได้ไม่เค็ม เกิน ทีนี้ก็ใส่น้ำปลา ปลาช้อนหนึ่ง ช้อนครึ่งก็ได้ ช้อนครึ่ง น้ำมัน ทีนี้ก็เติมน้ำมัน มันก็ พอดีกับหมูล่ะ ไม่พอ การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกจ้า แล้วก็ติดเตา ติดเตาใช้ไฟ ใช้ไฟแรง ใช้ไฟแรงเลยนะจ๊ะ ก็คนให้ทั่ว น้ำมันบ่มีกระเด็น เพราะว่าเราเอาหมูเอา น้ำมันลงพร้อมกันเลย ลงแล้วเราจึงติดเตานะ ค่อยติดแก๊ส บ่ บ่มีกระเด็น รู้สิบ่เห็น เราก็คนเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ เห็นว่า น้ำมันร้อนก็บ่กระเด็น ไม่มีกระเด็นเลย คนไปเรื่อยๆ เอาแบบ เราสิอยากได้กรอบเราก็ทอดนาน เราใส่ไฟแรงเลยเด้อไฟแรงเลยบ่ต้องเบาเลย ทอดไปเรื่อยๆ นี่ทอดมาประมาณหกนาทีเจ็ดนาที เหลืองสวยเลย น้ำมันไม่มีกระเด็น แต่อีกแป๊บนึงให้มันเหลืองๆก่อน สวยมากเลยดิ เสร็จแล้ว เอาจานมาให้หน่อย จาน สวยงาม โอ้ยมันมีหน้าตา เสร็จแล้วสามชั้นทอดน้ำปลาเหลืองน่าทานมาก